ก็ไป2 เท่าเรื่อยๆไป มีรัศมีหาประมาณไม่ได้เรียกว่าอัปปมานาภา8 กัปเป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้นอาภัสรา มีรัศมีซ่านออกไปขาดตกไปจากสรีระ ตั้ง8 กัปแน่ และก็16จบแล้วพวกพรหมชั้นทุติยฌานภูมิต่อไปนี้เป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้นตติยฌานภูมิ นะ ซึ่งก็แบ่งเป็นชั้นย่อยๆ3 ชั้นเหมือนกัน16 กัปเป็นประมาณอายุของพรหมชั้นปริตตสุภา32 กัปเป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้นอัปปมาณสุภา นี่นะทำไมถึงเรียกว่าปริตตสุภาเป็นต้นนะครับ อันนี้คืออายุของพวกพรหมชั้น ตติยฌานภูมิ ต่อไปก็เป็นอายุของพวกพรหมชั้น จตุตฌานภูมิ ปรากฏว่า500 กัปเป็นประมาณอายุของพรหมชั้นเวหัปผลาและพวกอสัญญีสัตว์ นะ ถูกถามเสมอว่ามันต้องแน่นอนอย่างนี้หรือเปล่านะเช่นว่า500 กัปก็500 กัปกันจริงๆไม่น้อยกว่านั้นไม่เกินนั้น มันมีที่ไหนแล้วไอ้ที่เป๊ะอย่างนั้นนะ ถ้าหากว่า เป๊ะแล้วนะมันจะเป็นยังไงนะ500 กัปเกินไปอีกสัก2 ชั่วโมงจะได้ไหมอะไรอย่างนี้อีกนะครับมีปัญหา ยุ่งยากอย่างนี้อีกประมาณเขาบอกอยู่แล้วประมาณอายุ นะครับ ไม่ได้เป๊ะตามนั้นหรอก น้อยกว่า500ก็ได้แต่น้อยกว่านิดหน่อยเกินกว่า500ก็ได้แต่เกินไปกว่านิดหน่อย ก็เลยพูดซะว่า500อย่างนี้เป็นต้น500 กัปเป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้นเวหัปผลาและพวกอสัญญีสัตว์ นะอสัญญีสัตว์ก็500มา500 กัปเหมือนกันนะ ทีนี้ก็เป็นอายุ นะของพรหมชั้นจตุตฌานภูมิเหมือนกันแต่ว่า เป็นชั้นสุทธาวาสนะครับซึ่งมีแต่พระอนาคามีและพระอรหันต์เท่านั้นในภูมินั้น 1,000 กัปเป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้นอวิหา 2,000 กัปเป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้นอาตัปปา 4,000 กัปเป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้นสุทัสสา 8,000 กัปเป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้น สุทัสสี 16,000 กัปเป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้นอกนิฏฐา สุทธาวาส5ชั้นอวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีและก็อกนิฏฐานะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นคำอธิบาย ข้อกำหนดการนับประมาณอายุของรูปาวจรสัตว์นะจัด ชั้นรูปาวจรภูมิ คำว่าในบรรดาเทวดาเหล่านั้นคือในบรรดาเทวดาที่เป็นพวกพรหมผู้ถือเอาปฏิสนธิแต่ละอย่างแล้วเหล่านั้น นะได้ปฏิสนธิแล้ว นะคราวนี้ก็บ่ายหน้าไปหาจุติ นะครับ กว่าจะถึงจุตินั้นก็กินเวลา นั้นสักเท่าไหร่ นะก็เรียกว่าเป็นประมาณอายุ ของผู้นั้นนะครับ คำว่าส่วนที่สามแห่งกัปคือส่วนที่สามแห่งอสงไขยกัป ไม่ใช่แห่งมหากัปมันลำบากตรงนี้จันใช้คำว่ากัปเหมือนกันก็น่าจะเป็นมาตรฐานเดียวกันคือต้องเป็นมหากัปด้วยกันหรือว่าอสงไขยกัปด้วยกัน แต่ปรากฏว่า อายุของพวกพรหมชั้นปฐมฌานภูมิเกิด นะ ไปนับเอา อสงไขยกัป นอกนั้นเป็นมหากัปและยุ่งนะ ปาริสัชชานะครับบอกว่าส่วนที่สามแห่งกัปนะคือเป็นหนึ่งส่วนสามกัป กัปในที่นี้คืออสงไขยกัปไม่ใช่มหากัปเพราะว่าพรหมสามจำพวกข้างต้นมีพรหมปาริสัชชาเป็นต้นไม่มีกำหนดประมาณอายุโดยเกี่ยวกับมหากัป เพราะไม่มีประมาณอายุนานพอที่อาจจะนับได้ถึงหนึ่งมหากัปเต็ม นะ เกี่ยวกับต้องพินาศไปเสียก่อนนะ เนื่องจากพรหมทั้งสามจำพวกเหล่านั้นย่อมมีความพินาศไปในระหว่าง แห่งอสงไขยกัปนะ ก็คำว่าอสงไขยกัปนั้นได้แก่กัปที่นับได้อย่างนี้คือแบ่งมหากัปเป็นสี่ส่วน นะอสงไขยกัปนั้นก็ได้แก่หนึ่งส่วนในสี่ส่วนนั้น ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนัก อย่างที่มีอุปมาเปรียบได้อย่างนี้ว่า หากบุคคลนำเมล็ดพันธุ์ผักกาดออกไปจากกองเมล็ดพันธุ์ผักกาด ที่กว้างหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์สูงหนึ่งโยชน์ทีละเมล็ดทุกๆ100 ปีที่ล่วงไป จนเมล็ดพันธุ์ผักกาดนั้นสิ้นไปแล้วอสงไขยกัปนี้ก็ยังไม่สิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าอสงไขยนะครับต้องแปลว่าไม่สิ้น นะ เพราะว่าอสงไขยแปลได้สองอย่างว่าไม่อาจนับได้ กับ ไม่สิ้นถ้าท่านอธิบายอย่างนี้ต้องแปลว่าไม่สิ้นเพราะสังขยะมันแปลว่าสิ้นไปก็ได้ นะอสังขยะก็ไม่สิ้น หมายความว่าเอาเมล็ดพันธุ์ประกาศมากองอย่างที่เป็นอุปมาเนี่ยนะครับ นะ100 ปีนะเอาออกแค่เมล็ดหนึ่ง นะรอไปอีก100 ปีเอามาเอาออกแค่เมล็ดนะ อย่างนี้ ปรากฏว่า เมล็ดพันธุ์ประกาศไม่เหลือเลยสักเมล็ดเดียว กับนั้นยังไม่สิ้นนะท่านอย่าเอา อุปมามองประเด็นอื่นนะ เพราะว่าท่านจะชี้ไอ้ประเด็นตรงที่มันเป็นเวลานานเหลือเกิน นะ ถ้าหากไปเพ่งอย่างอื่นนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนไม่ฉลาดในอุปมาไปทำอุปมาเสียหาย เอ๊ะ กว่าจะถึงเวลานั้นไอ้เมล็ดพันธุ์ประกาศที่เหลือมันไม่งอกหมด อะไรอย่างนี้นะครับ เสียหายหมดแล้วก็เลยตีความนอกไป เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นะรอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่อาศัยพื้นดินรอยเท้าของสัตว์เหล่านั้น รวมลงได้ในรอยเท้าช้างเพราะรอยเท้าช้างเป็นรอยเท้าที่ใหญ่ครอบงำรอยเท้าของสัตว์เหล่านั้น ข้อนี้ฉันใด นะกุศลธรรมทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมด รวมลงในความไม่ประมาท นะความไม่ประมาท นะเป็นธรรมที่ยิ่งใหญ่ครอบงำกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหลายทั้งปวงฉันนั้น นะ นิสิตสถาปัตย์ฟังผมยก พุทธพจน์ตอนนี้มาแสดงแม่ก็อุตส่าห์เถียงรอยเท้าไดโนเสาร์มันใหญ่กว่ารอยเท้าช้างอีกนะ ตกลงมันไม่เอาธรรมะมันจะเอาอะไรก็ไม่รู้ที่ฟังอยู่อย่างนั้น <laughs> แล้วตีประเด็นในอุปมาไปอีกทางนะครับ <coughs> เหมือนกันนะฮะ <coughs> ให้เห็นว่านานเหลือเกินนั่นเองนะครับ ในระหว่างแห่งอสงไขยกับนี้ โลกย่อมถึงความพินาศไปหลายวาระต่างๆกันเพราะความที่เนิ่นนานนะครับ นะ จึงปรากฏความพินาศแห่งโลกหลายวาระทีเดียว อย่างนี้คือโลกนี้พินาศไปเพราะไฟ ติดต่อกันไป7 วาระ ซึ่งเรื่องนี้ท่านจะทราบเอง ในวิสุทธิมรรคถึงคราว อะไรนะ จะ อภิญญานิเทศนะครับถึงคราวที่ท่านจะเรียนอภิญญานิเทศจะพบ ว่าท่านพูดเกี่ยวกับความพินาศกับพินาศนะครับเพราะไฟเพราะลม นะ เพราะน้ำ ทีนี้พินาศไปเพราะไฟติดต่อกัน7 วาระ นะ แต่ละวาระห่างกันนานสักแค่ไหนเพียงไรนะท่านก็ว่าไว้เหมือนกันนะครับแต่ใน เวลานี้เรารู้อย่างย่อก็แล้วกันนะครับเอาเท่าที่ท่านพูดถึง ในวาระที่8จึงพินาศไปเพราะน้ำ ต่อจากนั้นย่อมพินาศไปเพราะไฟอีกนะครับ7 วาระติดต่อกันอย่างนั้นนั่นแหละอีกครั้งหนึ่งในวาระที่8ย่อมพินาศไปเพราะน้ำนั่นแหละอีกนะ เมื่อพินาศไป8 วาระโดยประการอย่างนี้จนครบ8 ครั้งแล้วในวาระสุดท้ายจึงพินาศไปเพราะลม นะ ในพรหมโลกชั้นปฐมฌานภูมิเป็นต้นเหล่านั้นโลกย่อมถึงความพินาศไปเพราะไฟจนจดถึงชั้นปฐมฌานภูมินะครับ คือไปจดถึงชั้นปฐมฌานภูมิหมายความว่าปฐมฌานภูมิก็ถูกไฟไหม้ ย่อมพินาศไปเพราะน้ำไปจนจดถึงชั้นทุติยฌานภูมิและตติยฌานภูมิ นะน้ำมากกว่ากินแดนมากกว่าไปถึงชั้นตติยฌานภูมิได้ทีเดียว ย่อมพินาศไปเพราะลมจนจดถึงชั้นจตุตฌานภูมิปรากฏว่าลม กินแดนมากกว่าเพื่อนไปจนจดถึงชั้นจตุตฌานภูมิ นะ แม้ข้อนี้ก็สมจริงตามที่ท่านโบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่า สัตตขินาวาระอัตเมอัตโมทกาเป็นต้นแปลว่า วาระที่พินาศไปเพราะไฟมี7 วาระ วาระที่พินาศเพราะน้ำย่อมมีในทุกๆวาระที่8นะ เมื่อใดครบ64 วาระแล้วนะ ก็จะพึงมีวาระ ที่พินาศเพราะลมเสียวาระหนึ่ง โรคย่อมพินาศเพราะไฟต่ำแต่ชั้นอาภัสราลงมานะ ย่อมพินาศเพราะน้ำต่ำแต่ชั้นอสุภกิณหาลงมา ย่อมพินาศเพราะลมต่ำตั้งแต่ชั้นเวหัพพลาลงมา โรคย่อมพินาศไปอย่างนี้คำว่า ต่ำแต่ชั้นอาภัสราหมายความว่าอย่างไร ราเนี่ยไม่ได้ถูกไฟไหม้ใช่ไหม ท่านบอกนะ โลกย่อมพินาศไฟเพราะไฟติดต่อกัน7 วาระ ในเดี๋ยวก่อนโลกย่อมถึงความพินาศไปเพราะไฟจนจดถึงชั้นปฐมฌานภูมิ นะครับ ก็แค่ปฐมฌานภูมิ นะอาภัสรานี่มันเป็นทุติยฌานภูมิ ก็ถูกแล้วนะครับ ต่ำแต่ชั้นอาภัสราถ้าพูดอย่างนี้มันก็ยังกินแดนเข้าไปในทุติยภูมิอีก2ภูมินะสินะครับ นะ คือชั้นอะไรนะปริตตาภา อัปปมานาภานะ เอาเหอะอย่าเอาอะไรมากเลยตรงนี้นะครับอธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกัน <coughs> เวลาคนโทรมาถามปัญหาธรรมะผมจะพูดดักเสียก่อน นะ ถามสิครับ นะแต่ว่าขอเรื่องนั้นนะเรื่องกลับนะอย่าถาม <laughs> เรื่องกลับเป็นยังไงมันพูดไม่ค่อยจะถูกนะ <coughs> โลกย่อมพินาศไปเพราะน้ำต่ำตั้งแต่ชั้นสุภกิณหาลงมานะย่อมพินาศเพราะลมต่ำแต่ชั้นเวหัพพลาลงมาโลกย่อมพินาศไปอย่างนี้ดังนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ข้อกำหนดอายุของพวกพรหมแสนจำพวกข้างต้นจึงเป็นการนับโดยอสงไขยกัป นะ เพราะปรากฏไปเจอความพินาศอย่างนี้แล้วจะมีอายุยืนอะไรต่อไปได้ก็ต้องหมดกันไปพร้อมกันคราวนั้นนะครับ ก็มีอายุไม่ถึงมหากัป เพราะฉะนั้นกัปที่ท่านบอกว่าเศษ1/3กัป จึงหมายถึงอสงไขยกัปคือเศษ1/3อสงไขยกัปนะ เพราะความพินาศนั้นอยู่ในระหว่างอสงไขยกัปทั้งนั้น พึงทราบข้อกำหนด ก็อสงไขยกัปนั้นมีประมาณ64อันตรกัป ก็ชื่อว่าอันตรกัปนั้นเป็นไฉนพึงทราบข้อกำหนดอันตรกัปอย่างนี้ว่า เมื่อสัตว์ทั้งหลายเป็นอันมาก มีประมาณอายุเพียง10 ปี เพราะเหตุที่มากด้วยการสมาทานธรรมที่ชั่วช้ามีความเป็นคนทุศีลเป็นต้น นะ ไอ้ทำชั่วนี่เป็นเหตุให้อายุสั้น ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ จนในที่สุดเหลือ10 ปี นะครับ อายุเกณฑ์เฉลี่ยอายุของมนุษย์อย่างต่ำสุดนะประมาณ10 ปีนะ เป็นเหตุให้ประสบความพินาศอันเนื่องมาจากศัตราวุธโรคทุพพิกภัยอย่างใดอย่างหนึ่งมากมาย นะเพราะว่าสมาทานทำชั่วช้าจึงประสบแต่ความทุกข์ <coughs> นะ เข็นฆ่ากันนะโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่ออะไรนะ <coughs> อันนี้ผมเชื่อนะ ถ้าคนมีใจบาปชั่วช้าเกิดขึ้นมากมายนะครับมันจะต้องมีเรื่องอย่างเนี้ยตามมา อย่างไอ้เรื่องเกี่ยวกับศาสตราวุธนะครับ นะไอ้ที่คิดค้นกันขึ้นมาจะประหัตประหารอีกฝ่ายกันให้พินาศ นะนิวเคลียร์บ้างอาวุธเคมีบ้างอะไรบ้างนะครับ <coughs> มันก็เรื่องของคนมีกิเลสหนาแน่นและก็เพิ่มพูนขึ้นทุกวันทุกวันเท่านั้นนะครับที่คิดจองล้างจองผลาญกันให้พินาศกันใหญ่โตขนาดนี้ นะครับ และ <coughs> โรคภัยไข้เจ็บก็เหมือนกันนะครับ เพราะเหตุที่มากโดยกิเลสมีกิเลสหนาแน่น นะก็ไม่คำนึงถึงแหละ ว่าพืชพันธุ์ยาหารที่ตัวผลิตขึ้นมามันจะเป็นคุณเป็นโทษต่อผู้บริโภคประการใด นะฉีดยาเข้าไปใส่นั่นใส่นี่เข้าไปให้มันเจริญเติบโต ปรากฏว่าผู้บริโภคก็เป็นมะเร็งมั่งเป็นนั่นเป็นนี่สารพัดที่จะเป็นไอ้โรคใหม่ๆที่เกิดขึ้น ในสมัยปัจจุบันนะมันเรื่องของคนเห็นแก่ตัวมากโดยกิเลสทั้งนั้น นะครับเมื่อก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะไว้ใจกันไม่ได้ไปเสียทั้งนั้นนะครับ <coughs> นะจะปลูกผักกินเองเหรอนะครับไอ้ที่50 วา 75 วามันทำอะไรไม่ได้ นะบางทีอยู่ตึกแถวคอนโดหมดกันไปเลยก็จำต้องพึ่งพาอาศัย นะไอ้ที่เขาขายนั่นแหละ แต่ก็ระมัดระวัง หน่อยก็แล้วกันนะครับล้างเสียให้ดีแช่น้ำสักก่อนให้มันนานๆนะแต่ว่ารู้ได้ยังไง ว่ามันจะไม่เล็ดลอดเข้าไปมั่งนะครับก็ต้องทำใจนะ ว่าเกิดยุคนี้สมัยนี้มันก็ต้องมาเจอไอ้แบบนี้นะครับ <coughs> ทุพพิกภัยไม่เคยเกิดมากมายขนาดนี้อดอยากกันเป็นประเทศประเทศอย่างนี้นะ เพราะอะไรเพราะเมื่อก่อนนะคนก็ใจดีเกื้อกูลกันใครอดอยากที่ไหนจะต้อง ร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยเหลือ นี่ขนาดคนเขาส่งไปช่วยเหลือแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นประเทศที่เขารบราฆ่าฟันแบ่งกันเป็นสองฝ่าย เพราะฉะนั้นก็จะถูกอีกฝ่ายหนึ่งยึดเสียนะครับไอ้ที่กาชาดส่งมาพวกนั้นก็อดอยากกันต่อไปอีกชาวบ้านชาวช่องไม่รู้อีโหนอีเหน่ ถึงกับล้มตายไอ้ที่เขา <coughs> ไปถ่ายเป็น ภาพออกมาเผยแผ่โอ้ยน่าสังเวชจริงๆนะครับยังไม่ทันได้ตายดีเลย กำลังจะตายตอนนั้นอ่ะอีแรงมันรอไม่ไหวมันเอาซะก่อนแล้วนะครับ มือไม้ก็ไม่มีแรงที่จะปกป้องตัวเอง นะต้องก็ถูกอีแรงฉีกถึงอย่างนั้น นะผมสงสัยได้จริงนะว่าไอ้คนที่ไปถ่ายทำทำไมไม่คุยคุยต่อก็ไปช่วย นะ แต่เข้าใจเจตนาก็ว่าเขาจะ สะท้อนไอ้ความเป็นจริงให้โลกรู้ นะไม่ใช่ว่าจะใจไม้ไส้ละกรรมซะทีเดียว นะแม้นั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันทารุณโหดร้ายกันถึงขนาดนี้นะครับ เอาก็จริงๆมันเรื่องของ คนมีกิเลสหนาแน่นดังนั้นนะถ้ามันไม่รบราฆ่าฟันบ้านเมืองสงบนะครับคนก็ยังปลูกผักปลูกพืชอะไรกันได้ตามปกติก็อยู่กันไปได้นะครับ <coughs> ทีนี้พอมีอย่างนี้แล้วนะ <coughs> ก็เกิด สำนึกบาป ต่อมาก็เกิดสำนึกในบาปเหล่านั้นก็เริ่มหันมาสมาทานกัลยาณธรรมทั้งหลายมีศีลเป็นต้นก็เริ่มมีประมาณอายุเจริญขึ้น จับตั้งแต่10 ปีนั้นจนถึงอสงไขยปีตามลำดับโดยอาการที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างนี้คือเพิ่มขึ้น1 ปีทุกๆ100 ปี นะ ที่ร่วงไป ด้วยอำนาจกุศลธรรมที่สมาทานนั้น ครั้นแล้วก็กลับเสื่อมลงอีกตามลำดับ คนเราอายุยืนได้ถึงอสงไขยปี นะครับอสงไขยนะไม่ใช่ว่าจะนับไม่ได้แต่ทีเดียว นะท่านบอกว่าตั้งเลขหนึ่งเอาไว้แล้วก็ใส่ศูนย์ตามหลัง140ตัวนั่นคืออสงไขยนะครับ <coughs> เยอะนะ <coughs> แต่ไม่น่าจะดีอะไรนะอายุยืนมากเกินไปแล้วก็ต้องประสบทุกข์เกี่ยวกับความพลัดพราก จากบุคคลนั้นเป็นที่รักที่ชอบใจ นะทรัพย์สมบัติอันเป็นที่รักที่ชอบใจอยู่บ่อยเหลือเกินนะ เดี๋ยวคนนั้นตายคนนี้ตายคนโน้นตาย ล้วนแต่ว่า หลานเรา นะเหลนเรา นะ ลูกของเหลน อีกอะคราวนี้จะเรียกว่าอะไรโหลนเหรอ นะแล้วลูกของโหลนหลานของโหลนอะไรต่อไปอีกโอ้โหนะครับ นะก็คอยจะเสียอกเสียใจกับการตายของคนนี้หรือคนนี้ไม่เกี่ยวข้องเป็นญาตินะเราอยู่ไปนานๆแล้วก็ต้องไปตั้งความรักไว้ที่คนนั้นคนนี้ นะ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องเจอกับอะไรนะที่ท่านเรียกว่าปิเยหิวิปโยโคทุกโข นะทุก คือความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่ชอบใจ <coughs> ก็ไม่เห็นดีอะไรนะครับ สู้ถึงเวลาพอสมควรนะครับ <coughs> ก็รีบตายตายไปซะอย่างดีกว่า แต่คนมันเป็นอย่างนี้นะไอ้ภาวะตัณหานะ ไม่ยอมนะครับ ปรารถนาที่จะอยู่ก็ไปเรื่อยๆ ถึงเวลาจะตายก็ยังเห็นอยู่นั่นนะยังไม่สมควรตายอยู่นั่นนะครับ เวลาจะเห็นสมควรตายสักทีไปเห็นที่คนอื่นนะ โอ้ยอยู่อายุยืนนะตั้ง90โอ้อย่างนี้ตายเลยลูกหลานเป็นภาระลูกหลานตายเลย คอยดูแลคนแก่ คือเห็นว่าคนนี้สมควรตายแล้วจึงได้พูดอย่างนั้นแต่ถ้าตัวอายุ90มั่งไอ้ตัวจะไม่เห็นอย่างนั้น นะมีแต่เห็นว่าสมควรจะอยู่ต่อไป เป็น <laughs> อย่างนี้นะไปเห็นอยู่ที่คนอื่นนี่นะครับไอ้นี่ภวตัณหาไอ้ความรักตัว กันแล้วก็กลับส่งเสื่อมลงอีกตามลำดับตามทำนองเดียวกันนั้นด้วยอำนาจอกุศลกรรมที่หันกลับมาสมาทานอีกนั้นนะ เพราะอายุยืนมากอุดมสมบูรณ์มากก็มัวเมาต่อไปอีกนะครับ นะหลงลืม กุศลธรรม นะ ไม่เห็นคุณค่า คนเรามันมีอยู่สองอย่างถ้าไม่ทำกุศลมันก็หันมาทางอกุศล โดยเฉพาะทางอกุศลนั่นนะมันง่ายอยู่แล้วเพราะว่าไม่ต้องฝืนจิตใจอะไรเลยนะครับ มีประมาณอายุเหลือเพียง10 ปีประสบความพินาศด้วยสามารถสัตราวุธเป็นต้นนั้นอีกครั้งหนึ่ง ชั่วระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นจาก10 ปีจนถึงอสงไขยปีแล้วลดลงจนเหลือ10 ปีอีกครั้งหนึ่งนั้นนับเป็นหนึ่งอันตรกัปนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีข้างเจริญและข้างเสื่อมนะ แต่ข้างเจริญเขาเรียกว่าอาโรหณกัปข้างเสื่อมโอโรหณกัป 64 อันตรกัปเป็นหนึ่งอสงไขยกัป นะ ตกลงอสงไขยกัปเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ และอสงไขยกัปอย่างเงี้ยนะ4 ครั้งสี่อสงไขยกัปเป็นหนึ่งมหากัปโอ้โหมหากัปเลิกพูดกันเลยคราวนี้ อาจารย์หลายท่านกล่าวว่า20อันตรกัปเป็นหนึ่งอสงไขยกัปเอ๊ะทำไมถึงความเห็นแตกต่างกันมากมาย20กับ64มันต่างกันเยอะ นะครับ แต่ในตำราว่าไว้อย่างนี้นะแปลแล้วก็ต้องลงของท่านให้ครบถ้วน ส่วนข้อกำหนดประมาณอายุของพวกพรหมทั้งหลายจับตั้งแต่ทุติยฌานภูมิเป็นต้นไป บัณฑิตพึงทราบโดยเกี่ยวกับมหากัปเต็ม เพราะฉะนั้นคำว่าสองกัปเป็นประมาณอายุของพวกพรหมชั้นปริตตาภาจึงมีความหมายว่าพวกพรหมชั้นปริตตาภามีประมาณอายุสองมหากัปนั่นเองอย่างนี้เป็นต้น <coughs> นี่เป็นประมาณอายุของพวกรูปาวจรสัตว์นะ ทีนี้จะได้กล่าวถึงพวกอรูปาวจรสัตว์บ้าง นะครับ พวกนี้เกิดเป็นพรหมชั้นอรูปาวจร นะก็โดยมีความคิดมีทิฏฐิตรงข้ามกับพวกที่ไปเกิดเป็นอสัญญีสัตว์ คือพวกนี้รังเกียจรูป มีรูปก็มีแต่ทุกข์ มีหิวมีกระหาย นะครับ มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่ออะไรต่างๆนะขนขวายกันอยู่ทุกวันนะก็เกี่ยวกับว่ามีรูป ให้รูปมันตั้งอยู่ได้ถ้าไม่มีรูป มีแต่นามอย่างเดียวมีแต่ความสวัสดี นะครับ เป็นอย่างนี้ท่านว่าไว้นะครับ นะพวกอสัญญีสัตว์ เห็นโทษ ของนาม จึงเจริญภาวนา ที่ สำรอกคือคลายความยินดีในนาม แล้วได้ไปเกิด เป็นพวกไม่มีนาม แต่พวก อรูปาวจรพรหมนะครับพวกนี้รังเกียจ รูป จึงเจริญภาวนาสำรอกคลายความยินดีในรูปตายไปก็ไปเกิดเป็นพวก ไม่มีรูปมีแต่นาม นะครับ นะพวกหนึ่งเห็นสาระ ใน รูปไม่เห็นสาระในนามพวกหนึ่งเห็นสาระในนามไม่เห็นสาระในรูป แต่พอพระพุทธเจ้าทรงอุบัติเกิดขึ้นในโลก นะ ประกาศพระศาสนาปรากฏชัดทีเดียวว่าในคำสอนของพระองค์ แสดงว่าทั้งนามทั้งรูปหาสาระมิได้ นะล้วนเป็นไปเพื่อทุกข์ นะ ประกอบด้วยไตรลักษณ์ความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นปฏิปทา ของท่านจึงเป็นอีกอย่างหนึ่งคือเป็นไปเพื่อพ้น จากทั้งนามทั้งรูปไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว และเป็นการพ้นได้อย่างเด็ดขาดด้วย ส่วนของเขานั่นนะครับไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าปฏิปทาที่เขารู้จักเป็นเพียง ฌาน นะซึ่งเป็นเพียงภาวนาข่ม นะความยินดีได้เท่านั้นไม่ถึงกับตัดรากเหง้า คือตัณหานุสัย นะครับ แต่ว่าปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศ นะ ตัดรากเหง้าคือตัณหานุสัย ซึ่งเป็นไปเพื่อความบังเกิด แห่งรูปและนามเพราะฉะนั้นปฏิปทานี้ใครปรารภแล้ว นะ ก็จะมีผลกล่าวคือหมดความยินดีในรูปและนาม นะหมดอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้น ผลสุดท้ายภายหลังก็คือว่า ชาติต่อไปเป็นคนไม่มีรูปไม่มีนามต่อไปอีก เรียกท่านผู้นั้นว่าใคร พระอรหันต์นะครับเป็นอย่างนี้ แต่ปรากฏว่า ท่าน ที่เป็นพระอริยสาวก ที่ได้อารูปฌานนั้นก็มีเยอะแยะแม้พระพุทธเจ้าก็ทรงมี ขอให้ทราบว่าที่มีไม่ใช่เพราะเห็นว่าเป็นสาระนะ ท่านได้ของท่านอยู่ก่อน นะแล้วก็การที่ ยังมี ตอนที่ท่านได้อยู่ได้ในภพมนุษย์ หรือเทวดา หรือว่า <coughs> ในรูปประพรหม ซึ่งไม่ขัดขวางกับการเจริญวิปัสสนากำจัดความยินดีในทั้งรูปทั้งนาม นะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้เกี่ยวกับมิจฉาทิฏฐิ นะเหมือนอย่างอีกพวกหนึ่งที่เห็นว่านามมันดีกว่ารูปนะครับ <coughs> เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ท่านก็เห็นนะอรูปาวจร ธรรมทั้งหลายทั้งจิตเจตสิกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าไม่เห็นอย่างนี้แล้วท่านจะบรรลุความเป็นพระอริยะได้ยังไง นะครับ <coughs> พอดีหมดเวลา